ค่ะวันนี้นะ จะมาแนะนำตัว AURA CAP เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วแต่แม่งถ่ายไม่ได้เว้ย จบ วันนี้เราจะมา แนะนำ AURA CAP ผสม scrub นะคะ วิธีการใช้ scrub วันนี้ที่เราใช้ก็คือเป็นของ Beauty Buffet scrub ครั้งนี้ก็คือจะเนื้อเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อเป็นแบบนี้ให้ดูใกล้ๆเป็นแบบนี้นะคะ อันดับแรกเราควักเนื้อ scrub ขึ้นมาก่อน ควักเนื้อ scrub ใส่ฝาไว้ก็ได้ ใส่อะไรไว้ก็ได้ การทำแบบนี้คือการทำสปาที่บ้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็ เราใส่ฝาไว้ พอเสร็จแล้ว เราก็นำ AURA CAP ใส่ลงไป AURA CAP ใส่ลงไป พอละ เห็นไหมมันก็ยังเหลือ ซึ่งคุณเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้ อันดับต่อไปนะคะ คือเราจะผสมเขากับตัวสครับ ก็ผสมลงไปเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย หลายคนถามว่า เฮ้ยพี่มันจะ work จริงเหรอ เอ้ย work จริง work จริง เดี๋ยวจะบอกว่า แบบผงเนี่ยศักยภาพแบบผงกับแบบน้ำแตกต่างกันอย่างไร แบบผงเก็บการกักเก็บได้ดีกว่านะคะ แล้วก็ จะง่ายต่อการใช้กว่าน้ำทำไมถึงพูดแบบนั้น เพราะว่าส่วนหนึ่งเราเป็นคนที่แบบว่า ไม่แบบว่าไม่ ตรงไหนดี ตรงไหนดี ตรงไหนดีเอาตรงไหนดีเอาตรงไหนดี หลายคนก็จะแบบว่า อันนี้เพิ่งไปโดนไอ้นี่มานะคะ โดน ไอ้นี่อะไรวะ ไอ้ตัวที่เป่าฟิล์มหดนะคะ เนี่ย เราก็สครับไปเลย ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ผิวขาว แล้วก็ดูดีขึ้นได้นะคะ ในหนึ่งระดับเลย ไม่เชื่อใช่ไหม คุณลองดูที่บ้านได้เลยค่ะ สครับหาซื้อได้ทั่วไป ตัว AURA CAP ซื้อได้ที่เรานะคะ ราคา 50 บาท ถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากนะคะ กับการสครับแล้วแบบเหมือนเราได้เข้าคอร์สสปาดีๆนี่เองเลยอะ่ะ อันนี้เราใช้เป็นในรูปแบบเกลือนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็จะแบบไม่ชอบ เพราะว่ามันบาดผิว แต่เรากลับชอบเพราะว่ามันเป็นเม็ดใหญ่แล้วมันทำให้ผิวเรา ดูดีมากขึ้น ดูระหว่างนี้กับตรงนี้เห็นนะ ชัดเจนเกตเปล่า เหตุผลว่าทำไมตัว AURA CAP ทำไมเราถึงแนะนำ เฮ้ยแนะนำจริงๆ ทาหน้าได้ด้วย หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยพี่จริงอะทาหน้าได้ คุณไม่ต้องซื้อครีมแพงๆค่ะ คุณเอาตัว AURA CAP แบบผงกับตัว AURA CAP Essence นะคะ มาผสมกันแล้วก็ตบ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 บนหน้านะคะ ก็จะช่วยเรื่องรอยได้ดีเลยแหละ เห็นปะเห็นเป็นวงไหมเห็นเป็นวงไหม ผิวใสขึ้นมาก การสครับบ่อยๆแบบนี้ค่ะมันก็จะทำให้ผิวของเราชุ่มชื่นแล้วก็ ผลัดเซลล์ที่มันตายแล้วออกไปแล้วก็ช่วยให้ ผิวของเราอะค่ะมีการ ก่อตัวของเซลล์ใหม่ขึ้นมานะคะหลายคนก็จะแบบว่าเฮ้ยพี่ มันดีจริงอะหลายคนก็ถามมาอย่างนี้เนาะ ดีจริงคุณลองใช้ดูแล้วคุณจะแบบ คุณรู้สึกได้เลยว่าครั้งแรกที่คุณใช้คือแบบ เฮ้ยจริงอะ หลายคนไม่ชอบ essence เพราะว่า essence มันค่อนข้างเจือจางมันจะเหมาะกับหน้ามากกว่า เพราะเหตุอะไรทำไมถึงลดแบบถึงแนะนำตัว AURA CAP เฮ้ยมันดีจริงดีจริงพอเสร็จแล้วนะคะเราก็ พอเสร็จแล้วเราก็อาจจะใช้ เห็นไหม เห็นไหม อ่ะพอเสร็จแล้ว เราก็อาจจะใช้เป็นตัว essence ทาต่อ ก็คือ เอา essence เนี่ยหยอกแม่งเลย หยอก แค่นี้เอง แล้วเราก็ทา ตัวแบบนี้ก็จะเป็นการ ทำทรีทเมนต์ไปในตัวนะคะเป็นแบบว่าทำให้ผิวผลัดเซลล์แล้วใช่ไหมยังไม่ต้องไปล้างออกนะคะผลัดเซลล์แล้วแล้วเราก็บำรุงต่อ ผลัดเซลล์แล้วผลัดเซลล์ลงไปตัว AURA CAP ผงเนี่ยก็จะช่วยในส่วนของความกระจ่างใสแล้วใช่ไหมพอเสร็จแล้วเราก็เอาตัว essence เนี่ยเป็นตัวผลัดเซลล์เข้าไป เพิ่มให้มันความขาวมันเข้าไปอีกเราก็นั่งลูบอย่างเงี้ย ทำแบบนี้แล้วก็นวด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  นวดนวดนวดแบบนี้นะคะนวดนวด แบบนี้คือการทำสปาที่บ้านนะตัวเองการบำบัดผิวก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นส่วนหนึ่งที่คุณควรใช้เนาะ อันนี้ให้ดูตรงแผลเลยนะคะอันนี้แผลเพิ่งได้มาจริงๆดูแผลเยอะแยะไปหมดอ่ะเนี่ยเราก็ดูกันเลยนะคะ5 นาทีกว่าแล้ว นานไปหรือเปล่านานไปจ้า โอเคให้ดูแค่นี้ก่อนละกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเราก็มาให้ดูผิวว่า เฮ้ยมันขาวจริงๆแล้วแบบว่าหลายคนก็จะแบบเฮ้ยพี่เมคหรือเปล่าก็ ดูเลย จบปิ๊งไม่มีอะไรแล้วสำหรับวันนี้ก็มารีวิวในส่วนของสครับให้ดูนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปแนะนำเป็นส่วนอะไรดีเอ่ย ผสมในพวก อะไรดีอ่ะ กันแดดละกันเดี๋ยวมาทำให้ดูนะคะบ๊ายบาย